นี่กำลังคุยกับเราอยู่งั้นเหรอ ฟังจากน้ำเสียงเมื่อกี้แล้วน่าจะเป็นผู้หญิง แต่ดูทำไมเสียงดูไร้อารมณ์ยังไงก็ไม่รู้ เธอยั้งใจและสงสารคู่ต่อสู้แบบนั้น เดี๋ยวความหวังดีแบบนั้นก็กลายมาเป็นตัวนำพาความตายมาถึงตัวเธอเร็วขึ้นหรอก โดยเฉพาะโลกแห่งนี้ เธอดูการต่อสู้ของเราก่อนหน้านี้ด้วยสินะ จู่ๆก็เงียบหายไปอีกละ นี่เธอเชื่ออะไรงั้นเหรอ มาเริ่มมือกับฉันและเป็นพันธมิตรกันไหมล่ะ ในโลกแบบนี้น่ะไม่จำเป็นต้องมีพันธมิตรหรือเพื่อนหรอก มีแต่ผู้แพ้กับผู้ชนะเท่านั้น หากเธอไม่ฆ่าอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จะฆ่าเธอ หากเธอไม่ละทิ้งความคิดแบบมนุษย์ทั่วไป เธอน่ะได้ตายแน่ ตอนนี้น่ะเลเวลของเธอคือ1รอบหน้าเธอจะต้องเจอคู่ต่อสู้ที่มีเลเวล2หรือไม่ก็3ถึงตอนนั้นน่ะ เธอจะได้รู้ถึงความต่างของเลเวลเป็นอย่างแน่นอน เธอบอกว่าพวกเราไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรหรือเป็นเพื่อนกัน แต่เธอกลับพูดมากกว่าฉันอีกนะ ดูเหมือนเธอจะรู้กฎโลกนี้ดีจังเลยนะ งั้นช่วยบอกเราอีกหน่อยได้ไหม เราอยากรู้ว่าความสามารถพิเศษคืออะไรน่ะ ตอนที่มาโลกแห่งนี้ครั้งแรก เธอคงจะรู้สึกถึงบางอย่างที่ปฏิเสธตัวเธอใช่ไหมล่ะ เหมือนมันจะเป็นมาตรการของโลกนี้น่ะ โลกนี้น่ะจะพยายามกลั่นกรองพลังของโลกอื่นออก ทำให้เธอไม่สามารถใช้ความสามารถโลกเดิมได้น่ะ แต่จะมอบความสามารถพิเศษให้แทน หรือก็คือกิฟต์ กิฟต์เป็นสิ่งที่ทดแทนพลังของโลกเดิมดั้งเดิม ทุกคนจะมีกิฟต์หรือว่าความสามารถพิเศษต่างกันไป และจะสามารถซ่อนมันเอาไว้ ยิ่งมีเยอะก็จะสามารถซ่อนภายใต้เอาไว้ได้เยอะมากขึ้นเท่านั้น นั่นคือข้อได้เปรียบของโลกนี้ล่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าเราทุกคนสามารถมองเห็นความสามารถพิเศษของอีกฝ่ายได้ไม่ใช่หรอ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ เราเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าเราเห็นมันก็เท่ากับว่าเราเห็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้สินะ แล้วเธอมาที่นี่ทำไมงั้นหรอ อ๋อ เหตุผลของเราก็คงเหมือนคนอื่นนั่นแหละ แต่ฉันว่าต่างนะ ทุกคนที่มาโลกแห่งนี้น่ะก็เพื่อที่จะกลายเป็นเทพที่แท้จริง หรือว่าก็คือพระเจ้า แต่เธอน่ะไม่เข้าใจระบบของโลกนี้ และไม่มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นเทพเลย แล้วเธอล่ะ จะบอกนะ ว่าเธอน่ะก็ทำเพื่อที่วัตถุประสงค์น่าเบื่อแบบนั้นน่ะ เธอนี่เป็นคนที่น่าสนใจจริงๆ นั่นใช่คำชมหรือเปล่า การเป็นเทพหรือว่าพระเจ้าอะไรนั่นน่ะ เป็นแค่สิ่งที่พวกบ้าสนใจเท่านั้นแหละ เราน่ะไม่คิดอยากเป็นคนแบบนั้นหรอก นอกจากนี้โลกใบนี้น่ะถูกสร้างขึ้นโดยเทพที่แท้จริง และเหตุใดจึงจำเป็นต้องเรียกเทพองค์ใหม่ด้วยล่ะ เพราะเขาหลับอยู่ไงล่ะ เธอกับฉันเลยต้องอยู่ที่นี่ กลางวันอีกแล้วเหรอ แม้ว่าเวลาในโลกแห่งนี้จะหมุนเวียนไป แต่ก็ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างกลางวันและก็กลางคืนเลย สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องกินอาหาร และไม่มีพฤติกรรมทางกายภาพเช่นการขับถ่าย ในหลายๆแง่มุมถือเป็นสถานที่ไร้มนุษยธรรมเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะ เมล็ดพันธุ์แห่งการแข่งขันรอบแรกถูกหว่านลงไปเรียบร้อยแล้ว การต่อสู้ครั้งต่อไปต้องจริงจังแล้วสินะ โอ้โห เดิมทีคิดว่าโลกนี้คงเต็มไปด้วยโคลนซะแล้วอีก จะไม่มีวันพบดวงตาที่คู่สดใส แต่วันนี้กลับได้พบ ฮ่าช่างโชคดีจริงๆ ฟ้าดูจะเมตตาฉันจริงๆซะด้วยสินะ สายันสวัสดิ์สาวน้อย ดวงตาของเธอช่างงดงามมากเลยล่ะ โปรดให้ฉันมอบกุหลาบดอกนี้ให้กับเธอด้วยเถอะ ไม่ล่ะ เราไม่เอา <laughs> สาวน้อย แม้ดวงตาคู่นี้จะมองดูถูกและรังเกียจฉันแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ยังสวยงามและน่าหลงใหลอยู่ดี มันสวยซะจนฉันอยากจะควักออกมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยล่ะ